ใครไม่ให้โอกาสเราไม่น่าเศร้าเท่าเราไม่ให้โอกาสตัวเอง ชื่อนกเกษรินสิรินเกต ขอบคุณผู้เปิดโอกาส โค้ชดอกเอื้องพิมสาร ขอบคุณโค้ชผู้สอนงาน โค้ชโน้ต โค้ชน้ำฝน โค้ชบี และโค้ชใน Academy ทุกท่าน ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ใครนะคะในที่นี้คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขยันสุดๆละขอมือค่ะ โอ้ทุกคนเลยนะคะ นกเองนะคะก็เป็นคนที่มั่นใจสุดๆเลยว่าตัวเองขยัน เพราะว่านกทำงานวันละ 16 ชั่วโมง แทบไม่มีวันหยุด นกและครอบครัวนะคะ เราประกอบธุรกิจร้านอาหารมามากกว่า 20 ปี โดยความเชื่อเดิมๆของพ่อแม่ว่าการรับเงินสดแต่ละวัน มันคือเงินที่มั่นคง มันคือเงินที่แน่นอนนะคะ เราไม่ได้จ้างพนักงานเราทำกันเองในครอบครัว ซึ่งรายได้ดีค่ะ เรามีรายได้และยอดขาย 8,000 ถึง 10,000 บาท สูงไหมคะ ต่อวันนะคะ แต่นั่นมันคืออดีต ปัจจุบันนะคะ ด้วยเศรษฐกิจ ด้วยต้นทุนที่สูงขึ้น ด้วยคู่แข่งที่มากขึ้น มันทำให้ยอดขายเราลดลง โดยถัวเฉลี่ยในวันนี้นะคะ ยอดขายอยู่ประมาณ 4,000 บาท ก็ยังเยอะอยู่ในเศรษฐกิจแบบนี้ แต่เอาจริงๆนะคะ พอมาคำนวณเรื่องต้นทุนค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วเนี่ย เรามีค่าแรงวันละ 47 บาท เรามีค่าแรงชั่วโมงละ 47 บาทเอง ไม่คุ้มเลยค่ะ และยิ่งแลกด้วยสุขภาพของพ่อแม่ สุขภาพของตัวเอง ยิ่งไม่คุ้มเลย บอกเลย มันเลยทำให้นกคิดว่า เฮ้ย เราต้องหาทำอะไรเพิ่มละ และทำเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ใช้เวลาไม่มาก จนวันหนึ่งนะคะ มีโอกาสได้เลื่อน Facebook ไปเจอ Facebook ของพี่เอื้อง เห็นพี่เอื้องเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะมากเลยอ่ะ พี่เอื้องสุขภาพดีขึ้น พี่เอื้องสวยขึ้น หุ่นดีขึ้น แล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศด้วย นกเลื่อนดูมาสะดุดหนึ่งแคปชั่นค่ะ เฮ้ย เที่ยวแล้วยังได้เงินอีกอ่ะ มันคืออะไร มีโอกาสได้โทรหาพี่เอื้องเลยค่ะ พี่เอื้องมีโอกาสได้เข้ามาคุยเรื่องโปรเจกต์ธุรกิจ Legacy และก็โปรเจกต์ไขมันและเงิน เอาจริงๆวันแรกที่นกทราบอะค่ะ นกก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่พี่เอื้องแนะนำให้นกอ่านหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้นี้ตอนหลัง หนึ่งเรื่องที่นกชอบมากๆเลย คือเรื่องจิ้งจกกับแมงมุม เรื่องจิ้งจกกับแมงมุมเป็นสัตว์สองชนิดที่มีวิธีการหาอาหารต่างกัน จิ้งจกมันจะออกหากินต่อเมื่อมันหิว ในขณะที่แมงมุมเนี่ยมันจะชักใยทุกที่ที่มันไป มันสามารถกลับมากินอาหารอีกได้ ชีวิตนกมันไม่ต่างกับจิ้งจกเลย วันนี้ออกไปหากิน วันนี้ออกไปทำงานก็มีรายได้ วันนี้ป่วยหยุดก็ไม่มีรายได้ นกอยากมีชีวิตแบบแมงมุมค่ะ วันนั้นมีโอกาสได้ เข้าเรียนคอร์ส CA พี่เอื้องบอกว่า CA เนี่ยเป็นคอร์สที่คนสำเร็จทุกคนเข้า และก็มีโอกาสได้ฟิตกับโปรเจกต์ไขมันแลกเงิน เชื่อไหมคะผลลัพธ์1เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่เข้าเรียนนะคะ มันทำให้นกมีรายได้เพิ่มจากรายได้ที่นกมีอยู่ 10,000 บาท เยอะไหมคะ นกเลยรู้สึกว่ามันคือโอกาสจัดเวลาเข้าเรียนรู้มากขึ้น และนกสามารถที่จะทำรายได้มากขึ้นด้วย สุดท้ายนี้นะคะ หลายคนชอบบอกว่าชีวิตเรามันไม่สำเร็จหรอก เพราะชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่วันนี้นกอยากจะบอกว่า มันไม่มีกุหลาบให้โรย เราก็ปลูกมันสิคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในธุรกิจที่ดี เลกาซี่มันคือเมล็ดพันธุ์ของกุหลาบที่ดีมากๆ ปุ๋ยดินมันคือระบบที่มีศักยภาพอย่างระบบ S5 โค้ชของเรามันคือโค้ชของเราคือแสงแดดแสงพระอาทิตย์ที่จะนำทางเรา เรามีทุกอย่างพร้อมแล้วอะมันพร้อมมากๆเลย แล้วนกโคตรมั่นใจเลย ว่าจากนี้ไปอีก3เดือน นกมีรายได้กับเลกาซี่ 50,000 บาทแน่นอน และปีหน้านะคะมนุษย์เงินแสนต้องมีนกเกศรินซิริเกตแน่นอนค่ะ